ใคร เออ
ครับค่ะสุดท้ายนะคะก็ต้องรักมาม่า
ขอบคุณครับ
โอเคด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะทั้ง หก รสชาตินะคะรส Hot Korean ค่ะรส Hot and Spicy ค่ะรส Korean Spice นะคะรสกุ้งผัดซอสต้มยำรสหมูบะช่อทรงเครื่องนะคะ และสุดท้ายรสผัดไข่เค็มค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ฝากทั้ง หก รสชาตินะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับ ที่สำคัญฝากพรีเซนเตอร์ทั้ง หก คนของเราด้วยนะครับ ออฟกันไบรท์วินและคริสสิงโต
ค่ะและงานวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราอย่างเป็นทางการค่ะ ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า มาม่าโอเคเจเนเรชั่นแห้งสามน้ำสามต้องลองให้ครบนะคะ วันนี้ค่ะพวกเราสองคนนะคะก๊อตจิค่ะ
และผมเลโอนะครับ ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบาย บ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะครับ
ใจด้วยกัน เธออย่ามัวทำตาแข็งเลยชวนมาลงเอยเป็นแฟนกัน